โอ้เฮ็ดเก่งเบิดทุกอย่างเลย
ซื้อมัน
มันบ่าวมัน
เฮาน่ะ
มัน
มาหาน้องได้กินน้ำซ่าได้ครับบัดนี้ น้ำซ่าได้นี่ น้ำซ่าของแท้
เอา ชานี่
รับรองว่าห่อนท้องวาบ ชื่อของแท้แล้ววันนี้ เฮาสิแวะไปหาไอ้มอมก่อนเด้อแล้วออกจากวัดแล้วเฮามาเจอกันอยู่นี่เนาะมาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นี่เนาะ
กินที่นี่ก็ได้
ออกเดี๋ยวข่อยนัดไปแล้วข่อยสิย่างไปหาเพิ่นตอนนี้แหละ
แกไอ้ไว้ใส่
อันนี้น้องยังนี่
ยา น้องไข่มุก
น้องไข่มุก น้องไข่มุกคนสวย พุ่นเด้สันน้องไข่เป็ดไข่ห่านวะ
แก้
เบิ่งครับบรรยากาศยามเช้าๆครับทุกคนครับ หมอกลงแบบโอ้ย ยางงามท้องฟ้าสดใสครับมื้อนี้ออกพรรษาครับทุกคนครับเฮากับสิไปใส่บาตรกับน้องๆอยู่บ้านดงครับผม พาพี่แสบมาเยี่ยมบ้านน้อง สีไลครับ เมื่อวานนี้เฮ็ดคลิปนะเอิ้นสีไลเบิดคืนเลยแบบคล้ายๆกับว่าเฮาเห็นน้องก่อนน้องน้ำแล้วก็เลย จำแต่ชื่อสีไล ขึ้นบ้านเด้อแม่เด้อ ขอขึ้นบ้านขึ้นเฮือนเด้อ
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ
ขึ้นบ้านบ้านยายบ้านแม่ย่าน้องสีไล ป๋อคือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ใส่สุดสวยแท้ สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
โอ้ยสบายดี
ครับ คนสวยเอ้ากำลังกินข้าววะ
ดูลาบไล่
กำลังกินข้าววะ บ่เป็นหยังหลายหลายกับบ่เป็นหยังเด้อกลับจากวัดเด้อซื้อขนมมาให้กินเด้อ ไปเพิ่นไปวัดอยู่ได้เนาะซื้อเล็กหน่อยเนาะ
จังหวะ
บ่ได้ไปบ่
นี่แค่น้องกันแล้ว
ไป
โอ้มีแต่สีไล
ไปหมดนี่
ไป
ไปเฮ็ดคลิปเมื่อวานนี่สีไลเอ้ยเฮาน่ะเห็นตัวอยู่หนทางมันบ่ ก็คุยกับตัวก่อนมันบ่ พอคุยกับตัวก่อนแหละไปเฮ็ดคลิปไอ้น้ำ ประสัมภาษณ์ไอ้น้ำน่ะเอิ้นแต่ซื้อตัว ไอ้น้ำจนว่าอ้ายเจ้า <laughs> มื้อนี้จะเป็นนั่งเจ้าคือแบบมันลงแหละลงเงาไปเลย
เราอยู่พี่คม
แสดงว่ามื้อนี้นะมาอยู่นี่ใส่บาตร
แม่
ถ้าเฮากลับจากใส่บาตรได้เฮ็ดกินอยู่นี่ได้บ่ เฮ็ดกินเอาปลาเอาหยังมาเฮ็ดกินเนาะเฮ็ดกินเด้อ น้อง ซีไลเนี่ยเป็นคนที่เฮ็ดกับข้าวเก่งเลยได้แบบเขาต้องยอมรับนะทุกอย่างเลยทั้งปลา แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ที่แซ่บแล้วเอาหยังมาให้น้องพี่
เครื่องหลายอย่างที่เสือก็ ฝากมาให้ พ่อเพิ่นนำครับ ไอ้น้องเพิ่นนำ
พี่แสบแล้วเอามาฝากน้องครับเพราะว่ามาสุกรเฮาบ่ได้มีหยังให้น้องเนาะ ก็ ลืมหยัง
เขาเด้
โอ้ก็ลืมข้าวบ่ข้าวถุงหนึง
เดี๋ยวเอาไปพุ่นเนาะ
ข้าวเดี๋ยวเอาไปพุ่นเนาะข้าวมีข้าวมาถุงหนึงนี่แหละพอได้เอาไว้กินเท่านั้นเนาะ เอาให้น้องรถพี่
เอา
ตามมาเยี่ยมน้องครับมีหยังแหน่บ่นี่ยาเด้บอกวิธีเพิ่นใส่หน่อยเด้อ
เอออันนี้ยาเนี่ย อันนี้ยาแก้ไข้แก้ปวดด้วยนี่นะ
แก้ไขแก้ปวด ยากินข้าวแซ่บของแม่เฒ่าบ่ทันใดเด้อมาเถอะหนาพุ่นเด้อ
อันนี้แก้ไอได้ไหม แก้ไอเอาไว้ใส่
อันนี้น้องหยังนี่
ยาธาตุน้ำขาว
น้องไข่มุก
ยาธาตุน้ำขาว
น้องไข่มุกคนสวย
เวลาท้องอืด
พุ่นเด้อซั่น
อันนี้ยามอง
น้องไข่เป็ดไข่ห่านบ่
นะ เดี๋ยวแก้
น้ำในนี่ฮัลโหลล้างจอก
เออ
เอามีดมาหน่อย
ป้าแต่งตัวงามมาเลยครับวันนี้เฮาสิได้ถ่ายรูปกับคนงามแล้วซั่นมื้อนี้ ขอย่างเข้าไปในเฮือนจักหน่อย โอ้เฮือนครัวกว้างอยู่เนาะซั่นเนาะ ป้าเฮือนครัวเนาะ โอ้
เข้าลูก
จะโดยกับหยังเนาะ
ก็แม่นใจด้วยจะกินข้าวก็แม่นเราถึงได้เราลุก
กินข้าว <laughs> ส่วนมากแถวนี้เนี่ย
เขากับป่ามา
ป้าแล้วก็หน่อไม้เนาะส่วนหลายเนาะ แม่พุ่นนะป้าเฮือนครัวกว้างอหลีโหจักหน่อยนี่เฮาสิมาเฮ็ดกินอยู่นี่แหล้วซั่น ซื้อปลามาสู่ สีไรเฮ็ดกินอยู่นี่แหล้วนี่ซั่นเนาะ
เอ็ดเวียดนี่บ่
กะกลับจากวัดก่อน ก็มีธุระเวียกมีเวียกคุยกับเพิ่นอยู่น้อยหนึงอยู่
แม่ก็ยอมฟันบาปนี่แหละ
บ่ น้ำส่วนมากนี่เฮาไปหาบเอามาบ่แม่
บ่
ได้ขึ้นโอ้ได้ขึ้นเนาะอยู่นี่มันมีไฟฟ้าเนาะ
โป๊บเอานี่แม่แหละ
อยู่นี่มีไฟฟ้าเพิ่นก็เลยได้ขึ้นครับ
นี่เอาท่อนี่แล้วก็โป๊บแล้วก็ใช้หม้อ
โอ้ เฮาคุยกันนี่ก็สิบ่เข้าใจปานใดเด้อครับเด้อแม่เราน่ะเป็นผู้ไทยเฮาก็เป็นผู้ลาวเนาะ บางคำก็สิฟังเราบ่ได้เราน่ะสิฟังเฮาบ่ได้นำ
ฟังได้ฟังได้เจ้าว่าฟังได้เข้าใจ
ฟังได้อยู่เนาะฟังได้อยู่เนาะเข้าใจอยู่เนาะ
แม่น
ไม่เท่ากินแล้วบ่ข้าวน่ะ
แล้ว
กินน้ำกันนี่เนาะ
กินน้ำกันนี่แล้ว
โอ้ แซ่บอยู่บ่
เจ็บ
โอ้แซ่บ
นั่นแหละเว้ย สมเท่าละ
แซ่บซ้ำ แซ่บซ้ำภาษาผู้เฒ่าเนาะแม่เนาะ
<laughs> ก็ชาวพุทธเท่าหมดแล้ว
อืม
กินวัน
แซ่บแซ่บซ้ำภาษาผู้เฒ่าเพิ่นว่า
โดย
ก็คือบรรยากาศเฮือนครัวนี่ก็สิคือกับบ้านเฮาแต่ก่อนแหละก็คือบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละ เวลามีบุญมีงานหรือว่ามีการเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลในวัดในว่าก็ส่วนมากลูกหลานก็สิมารวมตัวกันกะผู้เฒ่าก็สิมารวมตัวกันแบบว่า เพิ่นมาแบบมารวมตัวกันกินอยาก สิ่งที่หามาร่วมกันได้อาจสิหน่อไม้หน่อตอกจังนี้เพิ่นก็กินนำกันได้ทุกคนเด้
เขาว่าเยอะชื่อเอาอีกในกระโตกนี่ได้
ว่าหาเขา
<laughs> กินแล้วเด้อเฮากินเฮา บ่ทันกินอยู่
ชอบยัง
เอามีหยังบ่าว มีหยังแหน่นั่น
โอ้หลายอย่าง
หลายอย่างบ่
เออเอา
กินน้ำไรกินในกินน้ำกินใน
บอก โดยแม่
โอ้ มีเสือมีปลาแห้งพร้อมบ่
มีกุนเชียง
โอ้กุนเชียง
มีพวกเครื่องไส้
ฮัลโหลยามีลูกบอกยา
โอ้เครื่องใส่ ยาแก้เจ็บแอวน่ะ
ว่าไงเจ็บแอ กับแสบ
เฮานั่น
แก้เจ็บแอวยายังอ่ะ
ยา
มันเฮาบ่กล้าเอามานะยาแก้เจ็บแอวจักมันเป็นอาการเจ็บแอวแนวใดแต่ว่ายากินข้าวแซ่บนะมาเทื่อหน้าจักสิเอามาให้เพราะว่าเฮาเบิ่งแล้วหนึ่งยากินข้าวแซ่บสอง ยาดีตานะมันเบิดอายุ ยาดีตาเบิดอายุเนาะ ต้องสั่งเอาใหม่นะแม่
นี่เขียวเครื่องเพื่ออันนี้
อันนี้ยาอยู่ยาแก้ไข
ยังไง
ยา
ยาแก้กระเพาะ
เอาไว้
ยาแก้หยังอะนะ
ใส่เอาไว้ใส่
ยาดีก็พอ
ไงครับเบิ่งครับงามงามคนมากหลายหลายเดี๋ยวนี้ขอเฟซกันกระจายเลย <laughs> ลงวัดจักโมง
กระตบเลยตบลงแต่นั้น
เดี๋ยวไหนก็ลง
หน่อยก็ลงเนาะ
แม่
ไปเจอกันอยู่วัดเนาะสันเนาะ
กำลังกระตบอันนั้น
ก็ยากกันไหม
เอาไว้คนละ
โอ
เอา
้
กินข้าว
มึงเนี่ย
เอากำเธอมาพา
ปาด
เอาไปเอาพุทิพย์อะไรตัวเอาทิพย์มาเลย
แก งปลา ปลาเนี่ยเขาซื้อเอาบ่เฮ้ยเขาไปหา
บ่หาอยู่ที่
ปลาเฮาไปหาเอาลูกเอ้ย้
โอ ปลาน้ำเซ่
โอ้ปลาชีปูน
โอ้เนี่ยแหละครับ
แทบมันไหน
ปลา โดยปลาน้ำซีนี่บ่พ่อ
<laughs> แม่นแล้ว
เป็นวิธีเอาไหมพี่เอาไหม
ฮะเอาไหมจังได
แล้วเอา
เอากำใช้มะพร้าวน้ำตาลอันนี้แกงปลา
เกากำใส่ผักเผานะ กินแม่สันดอก มึงแน่ดิ
เอาเดี๋ยว
เขากำกัน
เอา
สิซิมซิมน้ำเยอะ
มาซิม ปาดยิ้มหวานแท้อันนั้น
อันนี้ใส่น้ำตาลบ่
ใช้น้ำตาลใช้มะพร้าว
แม่นแม่นแม่น
โอ
ใส่ข้าวใส่น้ำตาล
้
เป็นวิถีชีวิตของ
อันนี้ก็ข้าวกำคือกันนี่
บ้านเฮาแหละครับคล้ายๆกับว่า
นี่นำไหน
ถ้ามีแขกมาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมซ่านเพิ่นก็สิหาแนวกินมากินสู่กินแบบนี้แหละเป็นแบบบ้านๆเฮาคือตะกี้แหละ
เข้านำ
น่าตกแต่ละวัน
เอาแม่เอาแม่ จ้าแม่กินแม่ ตัวเด็กกินได้ยัง จะบอกได้ว่ายางมากว่าหันกำลังกินข้าวนะอิ่มแล้วตี
อิ่มแล้ว
กำลังกิน
แม่นบอกกำลังกินมาจักคือบ่นางกิน กำลังกินข้าว บ่ได้กินซ้ำบ่
บ่กินแล้วกิน
อ๋อกินกี่นี่บ่ น้องกินแล้วซั่นเฮาบ่จักว่าน้องมาแต่เช้าแต่จักว่าน้องมาแต่เช้ามาแวะแต่เช้าแล้วบ่ได้ทักหาออกมานะเฮาทักหาไผก็บ่ได้เอ้าว่าคือทักหาไผบ่ได้บัดไปเบิ่งแล้วอ้าวเน็ตบ่เปิดเมื่อพุ่นเปิดเน็ตโรงแรมเด้บ่ติดเน็ตอันเครือข่ายไว้ สบายดีเป็นทางการสบายดีหรือยังยังบ่ทันสบายดีกันสบายดีน้อง สีไล่ครับผม มาหาน้องกะหลายเทื่อเลยแหละ รู้จักมักคุ้นกันแหละมาเทื่อนี้กะ กินแกงหน่อไม้จักหน่อยเนาะจักมื้อเนาะ
น้ำน้ำกินน้ำกินข้าว
มาหลายมื้อดอก 3-4 มื้ออยู่ดอก
นั่งข้างแน่กินลูกเอ้ยค่อยกินเลยได้
สิซิมอันนี้บ่
เออชิมข้าวกำ
ซีมึงดูซีมึงดู ข้าวกำ
คักได้จะเขาใส่ยังแน่
ตำมือบ่
ใส่บักพร้าวใส่น้ำตาล
ใส่มะพร้าว
เบิ่งครับแกงปลาครับ
แกงปลาเชโปน
เป็นตาแซ่บ
แกงปลากด
อุ้ยแซ่บเลยอะ
จากป่าพวกกินจะว่าหมูจักปือ
อ่ะเก็บไว้น้อง
กินน้ำเขาแหละที่ไร กินน้ำเพิ่นแหละ
ช่วยก่อนก็ได้
ปลาแกะเพิ่นนะ
อันนั้นกำลังยังกินข้าวเมื่อกี้เลย
เอานั่งกินนั่งกินน้องนั่งกิน
มานั่งกินน้ำเพิ่นแม่
เอาได้มากินน้ำข้าวแหละโบงเลยคุกกันแล้วคู่กันแล้วโบงนะ
เลยนะชาม
ไปแล้วครับ
วีแหละผมแม่
อันนี้คือเฮือน ถ้าเป็นภาษาผู้ไทยนี่เฮือนหยังนี่เฮือนแม่ย่าบ่เฮือนหยัง
สิไลนี่สิไลนี่เอิ้น
สำหรับซีไลนะแมนแมน
นาย
นาย
ยายยาย
ยายเป็น แม่ทางพ่อหรือทางแม่
แม่เขาสิไลอะละลูกเนื้อเหินนี่ลูกค่อยนี่
อ๋อถ้าแม่นบ้านเฮากับพ่อย่าแม่ย่า ถ้าบ้านเจ้าเด้
บ่แม่นย่าได้นายได้
บ่ถ้าบ้านเฮาน่ะสิเอิ้นพ่อย่ากับแม่ย่า
ยายยาย
มีแม่นย่ายาย
ทั้งเจ้านี่สิ
ของแม่มันนี่เป็นลูกในเหินนี่ก็ คันว่าลูกชายอันแม่นว่า
ตายาย
เออตายาย
ตายายนี่คือภาษากลาง
เออบ้านเฮาพ่อตู้แม่ตู้
บ้านเจ้าพ่อตู้แม่ตู้แต่บ้านข่อยนี่พ่อย่าแม่ย่า
แล้วแต่แล้ว
เพราะว่าเป็นพ่อทางแม่
โอ้เออ
มันสิเอิ้นต่างกันบางคนกับพ่อตู้แม่ตู้
แม่น
ถ้าทางนี้พ่อนายแม่นายถ้าทางบ้านเฮากับพ่อย่าแม่ย่า มันสิต่างกัน ถ้าเป็นอันทางพ่อก็เอิ้นปู่กับย่าหั่นนะ
เข้าข้างในนั่นป่า
อายับครับมะ
กินโลดลูกเอ้ย
กินแล้วบ่
เขากินแหละ
มากินตัวบ่ทันกิน
บ่ได้กินก็พากินชื่อๆชวนกินให้มันแซ่บ
มื้อนี้เพิ่นอันใส่ชุดยางสวยเลยมื้อนี้
กินสมาธิ
สุดงามอะไร คนก็งามบอกแล้วว่าสุดงามเนาะไรเนาะคนก็งามอยู่ได้อ้ายวะ
ดูนี่ กินแหละ
นั่นบ่ยิ้มคักแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันอยู่นี่อีกเทื่อนึงเนาะน้องเนาะ
เขาว่าพาเข้าเล่าฮักนั่นในลาวเว้าได้
เพิ่นสิลงวัดมื้อนี้ลงไปใส่บาตรเฮาก็สิไปหาไอ้มอมก่อนแต่มาแวะหาตัวก่อนเอา
มอง
ของไปเสียบฝากมาให้ตัวก่อน
โอ้คักอยู่บ่
ยิ้มคักแล้วบ่คือว่า
บ่ให้เพิ่นนั่นนี่
อิ่มแล้ว
บ่เฮ็ดบ่
ยิ้มแล้วเฮ็ดกับข้าวเก่งๆครับไปเฮือนเพิ่นนี่โอ้เฮ็ดเก่งเบิดทุกอย่างเลย
ชื่อในได้อันลูกมา
ซื้อมันบ่าวมัน
มันบ่าวมัน
ถ้าแม่น
ลองเบิ่งเล่าข่าวเล่าลาวนี่
แถวเขตชนบทนี่ครับเพื่อว่า
เขากินอยู่ได้แซ่บอยู่ได้
ผู้ไทยนี่เพิ่นสิต้อนรับแขกมาบ้านมาเฮือนก็คือน้ำซ่าครับน้ำซ่าได้นี่
ชา น้ำชาน้ำชา
กินแหละไปฮีเพิ่นสิไลกินแหละพาเพิ่นกินแหละ
อิ่มแล้วบ่ นั่นบ่อิ่มคักแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันอยู่นี่อีกเทื่อนึงเนาะน้องเนาะ
เขาว่าพาเข้าเล่าฮักนั่นในลาวเว้าได้
เพิ่นสิลงวัดมื้อนี้ลงไปใส่บาตรเฮาก็สิไปหาไอ้มอมก่อนแต่มาแวะหาตัวก่อนเอา
มอง
ของไปเสียบฝากมาให้ตัวก่อน
โอ้คักอยู่บ่
อิ่มคักแล้วบ่คือว่า
บ่ให้เพิ่นนั่นนี่
อิ่มแล้ว
บ่เฮ็ดบ่
อิ่มแล้วเฮ็ดกับข้าวเก่งๆครับไปเฮือนเพิ่นนี่โอ้เฮ็ดเก่งเบิดทุกอย่างเลย
ชื่อในได้อันลูกมา
ซื้อมันบ่าวมัน
มันบ่าวมัน
เฮานะ
เอ้ามัน
มาหาน้องได้กินน้ำซ่าได้ครับบัดนี้ น้ำซ่าได้นี่ น้ำซ่าของแท้
เอาเบิ่งชานี่
รับรองว่าห่อนท้องวาบ ชื่อของแท้แล้ววันนี้ เฮาสิแวะไปหา
ถือมันจะปากคำมาเลยแบบเปิดเบิ่งอ้าวกลับไปใหม่
ไอ้มอมก่อนเด้อ แล้ว ออกจากวัดแล้วเฮามาเจอกันอยู่นี่เนาะ
เสียเวลาอีก
มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่นี่เนาะ
ออกวัดผู้บ่หม่อมไม่ออกวัดบ่
กินอยู่นี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
ออกเดี๋ยวข่อยนัดไปแล้วข่อยสิย่างไปหาเพิ่นตอนนี้แหละ
นั่น
ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
เอายังกำลังกินอยู่บ่จะไปเลย
ไปรถเด้อข่อยสิอยู่